พักก่อนจ้ะ ไปนอนจ้ะ ใดๆก็คือลำไยเด้อ หยุดจ้ะหยุดจ้ะหยุดจ้ะ ไปไกลๆเด้อ นีน่าจัดผิดให้หน่อยจ้า พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวเลิกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะพักพักพักเธอคนกลับไปพักก่อนอย่าเพิ่งทักทักทักจะอย่าเพิ่งไปทักก่อนแล้วรีบไปอัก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 ใช่ไหมเราจะเห็นนะหล่อนมีพิรุธเลยรีบชุดกันไว้ก่อนเห็นเธอบอกอย่าพักผ่อนแต่ใส่เสื้อซ้ำซ้อนจนจะเห็นน้ำย้อนย้อนแต่บางคนกลับไปซักก่อนใส่เสื้อไปร้อนแต่นัดผู้ชายที่บอนฉันแต่งหน้าสะอาดอันอีกสักพักก็ร้อนจอนและ oh my god นี่ฉันนี่หรือไรโนวิ่งโลหาพวกผู้ชาย I said oh my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขาย
สวัสดีครับพบกับคุณแม็กซ์นะครับผมจาก Max Dance Studio นะครับผมวันนี้เรามาเจอกัน อี พี ที่ สาม แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนเต้นนะครับผมโดยที่ตอนนี้เราก็ทราบดีนะครับผมว่าจะมีปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า ทำให้สถาบันเกี่ยวกับการเรียนต่างๆเนี่ยต้องปิดลงไปนะครับผมจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนานี้นะครับผมและเดี๋ยวเราจะกลับมาเปิดกิจการตามปกตินะครับผมซึ่งวันนี้คุณแม็กซ์ก็เลยมาอัดวิดีโอให้ทุกคนได้เรียนเต้นที่บ้านอย่างปลอดภัยนะครับผมวันนี้มาในเพลงพักก่อนนะครับผมพักก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้เรียนเต้นไม่ใช่เรียนเต้นธรรมดาวันนี้เราจะมี challenge ให้ทุกคนทำด้วย challenge ของเราจะมีรางวัลด้วยนะครับผมแต่ส่วนรางวัลจะเป็นอะไรและกติกาจะเป็นยังไงนะครับผมเราจะแจ้งท้ายคลิปนะครับผมก่อนอื่นเลยคือเราก็ต้องเรียนเต้นก่อนและเดี๋ยวคุณแม็กบอกว่าการเรียนเต้นของเราเนี่ยจะต้องเล่นเกมกับเรายังไงได้บ้างนะครับผมดังนั้นตอนนี้ไปซ้อมเต้นเลยลุยนะครับผมเราเริ่มเข้าท่าเต้นเลยนะครับผมท่าแรกเลยคุณแม็กเริ่มตั้งแต่ท่อนพักก่อนนี่พี่อยากให้น้องได้พักผ่อนอะไรสักอย่างประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคุณแม็กจะนับเป็นเลขเอาแล้วกันเพราะเราลองยากเหลือเกินนะครับผมท่าแรกนะครับผมก้าวขาซ้ายข้างหลัง มือดันไปพักก่อนเหมือนกับเฮ้ยพักก่อนอย่างนี้นะหนึ่งสองสามก้าวขาซ้ายขาซ้ายกลับหลังนับหนึ่งกลับมาสองอ่ะเอาขาซ้ายไปข้างหลังปั๊บกลับมาชิดนะครับผมน่าจะไปหรือจะอยู่แล้วแต่ท่านผู้ชมแล้วหนึ่งสองสามนับหนึ่งสองยื่นสามและขวาซ้ายนะครับผมเก้าซ้ายชิดขวาซ้ายแล้วก็นอนพักนะครับนอนพักก่อนนะครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามและสี่อ่าสี่นะครับผมสี่เสร็จปุ๊บ ยกส้นเท้าขึ้นมา ปุ้งโอ้แตะส้นเท้ายกปลายเท้าขึ้นนะครับผมเป็นห้าสลับหกสลับเจ็ดสลับแปดสี่ทีนะครับผมหนึ่งสองสามห้าย่อหกย่อเจ็ดและแปดโอเคตั้งแต่ท่าแรกนะครับหนึ่งสองสามนับหนึ่งสองสามและสี่ยกห้าและหกและเจ็ดและแปดโดยที่เวลาเรามีส้นเท้าเราจะมีมือด้วยนะครับผมมือจะเป็นอย่างนี้ยังละอ่อนได้ห้าและหกและเจ็ดและแปดดูทำนะครับผมมือจะเป็นห้าค้างหกปากเจ็ดออกแปดพร้อมส้นหนึ่งฮะปั๊บแอนเจ็ดและแปดตั้งแต่แรกนะผมพร้อมกันนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ไปห้า หกเจ็ดและแปดง่ายไหมอีกรอบห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามและสี่ไปห้าและหกไปเจ็ดและแปดแปดเสร็จแล้วผมต่อสไลด์ไปหนึ่งอ่าวิธีการสไลด์นะครับผมเรายกขาขวาขึ้นมานิดนึงกระโดดไปฟิวแล้วขาซ้ายค่อยตามมานะครับผมอ่าเราจะนับเป็นหนึ่งสองโอเคพร้อมมือดันไปสไลด์ไปหนึ่งสองพักก่อนพักไปด้านขวาอ่ะหนึ่งสองสามเหมือนผลักสักอย่างหนึ่งฮู้ออกมาอ่านะครับผมห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่งสองเหมือนขับรถสามและสี่เอามือซ้ายนะครับผมมาข้างในเข้ามาหาตัวนะผมสามและสี่พร้อมกับย่อเข่าหนึ่งสองสามไปสามและสี่อ่ะสไลด์กลับบ้างห้าหกพร้อมมือแบบ เมายาคุมนะครับผมอ่ะเป็นห้าหกแล้วก็ออกนอนนอนนะก็คือเป็นเจ็ด and แปดก็คือสไลด์นับหนึ่งสองขับรถสามและสี่มึนห้าหกไล่เจ็ด and แปดตั้งแต่แรกพร้อมนะครับห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่งสองสามและสี่ไปห้า หก and เจ็ดแปดสไลด์หนึ่งสองขับสามขับสี่สไลด์กลับห้า หกปัดเจ็ดปัดแปดง่ายไหมครับผมตั้งแต่แรก ช้าๆ slowly slowly ห้าหกเจ็ดไปนับหนึ่งสองสามและสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดสไลด์หนึ่งสองค่ะสามค่ะสี่สไลด์กับห้า หกปัดเจ็ดปัดแปดเราพยายามใช้เข่าย่อๆเยอะนะผมจะได้ดูเท่ๆเป็นฮิปฮอปต้อง ย่อเข่าย่อเข่าอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็ซ้ำอ่ะซ้ำแบบเมื่อกี้อีกรอบนึงนะครับสองรอบติดนะครับผมลองหนึ่งสองสามนับหนึ่งสองสามและสี่ไปห้า หกเจ็ดแปดสไลด์หนึ่งสองค่ะสามสี่สไลด์ห้าหกปัดเจ็ดอีกรอบหนึ่งสองสามและสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครึ่งแรกเราลองเข้าเพลงกันดูไหมครับว่าครึ่งแรกเป็นไงลุย นับหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดและหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแปดเจ็ดอีกรอบหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกแปดเจ็ดแปดแล้วหนึ่งสองครับ หมุนห้าหกแปดเจ็ด โอเคนะครับผมเดี๋ยวลองต่อเลยถ้าท่อนแรกเมื่อกี้ใครยังไม่ได้ก็ลองก่อฟังกับอีกรอบหนึ่งก่อนนะผมเพื่อซ้อมจะได้เป๊ะๆนะผมอ่ะ รอบท่าที่สองต่อไปนะผมพัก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 นะครับหลังจากที่ตัดเจ็ดและแปดต่อไปตบมือหนึ่งและสองและสามและสี่และหนึ่งสองสามหนึ่งและสองและสามและสี่และโดยย่ำเท้าไปเรื่อยนะครับผมเป็นย่ำขวา ซ้ายขวา ซ้ายหนึ่งสองสามขวา ซ้ายขวาซ้ายนับหนึ่งสองสามสี่และโอเคต่อนะผมเหมือนเดิมเลยย่ำขาขวาต่อเป็นห้าอ่ะทุบไปห้าทุบหก shake เจ็ด shake แปดทุบลงทุบลงไปข้างหน้า shake and shake อ่ะแล้วก็ดันไปข้างหน้าผมเอามืออย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ดันไปข้างหน้าปุ้มเจ็ดและแปดพร้อมถ้ามีหน้าอกก็ด้วยก็จะดีนะผมยกแล้ว ปึ้งอ่ะเป็นหนึ่งทุบสองหน้าอกสามหน้าอกสี่นะผมเรายกขึ้นก่อนแล้วก็กดลงยกกดลงยกกดลงยกกดลงหนึ่งสองสามปุ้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 มอ่ะตั้งแต่ท่าตบมือเลยห้าหกเจ็ดนับหนึ่งและสองและสามและสี่ทุบห้าทุบหก and เจ็ด and แปดโอเคง่ายไหมครับอีกรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดไปหนึ่งและสองและสามและสี่ทุบห้าทุบหก and เจ็ด and แปดเมื่อเจ็ด and แปดนะครับผมต่อไปกระโดด กระโดดไปด้านขวานะผมหนึ่งสองสามกระโดดไปด้านขวายืดแขนออกพร้อมดันสะโพกออกปู้นะครับหนึ่งสองสามกระโดดขวายืดสะโพกห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งจุ๊บอ่ะดันก้นไปข้างหลังปุ๊บอย่างนี้นะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองไปด้านซ้ายบ้างสามสี่เหมือนกันนะครับผม the same thing นะครับผมหนึ่งสองก้นสามสี่เหมือนเดิมห้า หกหมุนมือเข้าหาตัวครับผมห้า หกกระโดดเหมือนเดิมเจ็ดแปดอ่ะสี่ทีนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่หมุนห้ายกหกหมุนเจ็ดยกแปดตั้งแต่ท่า อันนี้พร้อมกันห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองและสามและสี่ทุบห้าทุบหก shake เจ็ด shake แปดกระโดดหนึ่งก้นสองสามก้นสี่หมุนห้าหกหมุนเจ็ดแปด โอเค ซ้อมตั้งแต่ท่าแรกจนถึงท่าเมื่อกี้พร้อมกันห้า หก เจ็ด แปดนับหนึ่ง สอง สามและสี่ไปห้า หก เจ็ด แปดได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอีกรอบนับหนึ่ง สอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด and แปดไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แปด เจ็ด แปดตบหนึ่งและสองตบสามและสี่ทุบห้าทุบหก shake เจ็ด shake แปดกระโดดหนึ่งก้นสองสามก้นสี่หมุนห้ายกหกหมุนเจ็ดยกแปด เก่งมากครับผมตัวเองเหนื่อยมาก เริ่มเหนื่อยมากแล้วอ่ะ ต่อเลยนะครับผมหลังจากที่เจ็ด แปดนะผมอ่ะเจ็ดใกล้ถึงฝั่งฝันใกล้จบแล้วครับผมเจ็ดแปดต่อไปเก้าชิดคุณแม่เอาท่านี้ง่ายเลยครับผมเป็นย่อย่อชิดนะครับผมอ่ะเราทำพร้อมกันนะครับเก้าขวาและชิดเป็นการเบ้านะครับผมเบ้าเข่าสองรอบหนึ่งและสองเก้าสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดสี่ทีนะครับผมช้าๆจะได้เต้นกันได้นะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งและสองสามและสี่ห้าและหกเจ็ดและแปดส่วนมือคือฟรีสไตล์ได้เลยนะครับผมบางคนอาจจะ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 แอนจะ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 เสื้อเและกระนมย้อนหย่อนอะไรแล้วแต่เราแล้วแต่เราจะดีไซน์ได้เลยนะผมไม่อาจจะปุ๊บอันนี้เป็น basic ไปก่อนนะครับผมถ้าใครอยากจะเปลี่ยนมือแบบว่าเสื้อนมอะไรลุยเต็มที่เลยนะครับผมอ่ะขอทวนตั้งแต่ท่าตบมือ clap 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 ห้าหกเจ็ดนับหนึ่งสองสามสี่ทุบห้าทุบหก shake เจ็ด shake แปดกระโดดหนึ่งสองสามสะโพกหมุนสะโพก and เจ็ดสะโพกเก้าหนึ่งชิดสองเก้าสามชิดสี่ไปห้าหกไปเจ็ดแปดใกล้จบแล้วนะครับผมหลังจากเก้าชิดเจ็ดแปดนะครับผมยกไปเท้าขึ้นมา ดึงส้นเท้ายกไปเท้าขึ้นมาหนึ่งสองสามวูบแล้วก็เหวี่ยงเราทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าห้าหกแล้วเราทำเป็นทีละใช้ค่อยๆทำนะครับผมเป็นขวา ซ้าย ขวา ซ้ายสี่ทีห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ยากไหมครับผมไม่น่าจะยากมากนะอีกรอบหนึ่งห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่เมื่อเราอยู่ด้านนี้นะครับผมถึงปลายเท้าไปด้านซ้ายเสร็จปุ๊บเราก้าวขาขวาออกนะครับผมขวาชิดขวาชิดหนึ่งสองแล้วพอมือเปิดขวาชิดขวาชิดหนึ่งสองสามหนึ่ง สองต่อไปเป็นด้านสามสี่เป็นซ้ายเหมือนกันหนึ่งสองสามเป็นห้า หก เจ็ด แปด โอเค อีกรอบนะครับผมหนึ่งสองสามห้า หก เจ็ด แปดต่อไปก็จะขอตั้งแต่ท่านนี้เลย แล้วจะเข้าเพลงนะครับห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ทุบห้าหกเจ็ดเจ็ดแปดกระโดดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชิดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่เปิดห้าเปิดหกเปิดเจ็ดเปิดแปดจบ Oh my god ฟรีสไตล์ไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรเลยไป Oh my god ฟรีสไตล์ได้เต็มที่โอเคไหมครับเราไปเราลองเข้าเพลงครึ่งหลังตั้งแต่ท่อนนี้จนถึงท่า อันนี้กันเลยนะครับผมลุยไป หนึ่งสองสามสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแขนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไป อ่ะแล้วนะครับผมตอนนี้เราก็เดี๋ยวเราไปทวนกันเลยนะครับผมตั้งแต่แรกยันจบท่อนเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะนับเลขให้ฟังอีกรอบนึงนะครับผมตั้งแต่แรกยันจบว่าเป็นยังไงเผื่อใครยังเต้นไม่ทันนะครับผมลุยเลย ห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่งสองสามและสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดสไลด์หนึ่งสองหมุนสามสี่ห้าหกปัดเจ็ดปัดแปดสไลด์หนึ่งสองสามและสี่ไปห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก and เจ็ดตบนับหนึ่งและสองและสามและสี่ทุบห้าทุบหกเจ็ดเจ็ดแปดกระโดดหนึ่งสองกระโดดสามสี่หมุนห้าหกหมุนเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้า and หก and เจ็ด and แปดจบฟรีสไตล์เลยไปเลยฟรีสไตล์เต็มที่แล้วผมเดี๋ยวเราลองมาเต้นกันนะผมแต่แรกยังจบนะผมกับเพลงเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมใครที่ยังยังไม่ทันนะครับผม ก็ก็กลับไปหน่อยก็ได้ลองกด ศูนย์จุดเจ็ดห้า หน่อยก็ได้นะครับผมโอเคลองลุยเลยครับผมไปสู้ๆ
ไปนอนไป ใดๆก็คือลำไยเด้อ หยุดจะหยุดจะหยุดจะ ไปไกลๆเด้อ
Five six seven ไปนับหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดนับหนึ่งสองสามสี่ห้ หกเจ็ดอีกรอบนับหนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนับหนึ่งและสองไปสามและสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้าชิดนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเท้านับหนึ่งสองสามสี่ขวาห้าหกซ้ายเจ็ดชิดใต้ ก็จบไปแล้วนะครับผมกับการสอนเต้นเพลงพักก่อนที่คุณแม็กสอนไปนะครับผมคุณแม็กหวังว่าทุกคนจะเต้นตามได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กเด็กโตหรือผู้ใหญ่ก็อยากจะให้เต้นตามได้อย่างง่ายดายเลยนะครับผมมาถึงกติกาของเราก็กติกาของเรานะครับผมคุณแม็กอยากให้ทุกคนเนี่ย อัพโหลดท่าเต้นที่คุณแม็กสอนไปเมื่อกี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเต้นตามนะครับผมให้เหมือนคุณแม็กเลยท่าเต้นเป๊ะๆท่อนเดียวกันเป๊ะๆนะครับผมลงโซเชียลของท่านเองนะครับผมเช่นเช่นไม่ใช่เส้นสิเช่น YouTube Facebook Twitter และ Instagram นะครับผมโดยมีแฮชแท็กว่าพักก่อน Max Dance Challenge Max ก็เป็น M A X X ที่ขึ้นตามนี้นะครับผม Max Dance Challenge นะครับผมโดยที่เปิดเป็น Public ด้วยนะครับผมเราจะได้เช็คได้ว่าใครเต้นยังไงนะครับผมเราอยากเห็นทุกคนเต้นสวยๆให้เราดูนะครับผมถ้าเต้นอาจจะไม่สวยมากแต่คุณแม็กหวังว่าทุกคนที่เต้นตามจะเต้นได้อย่างดีแล้วก็เต้นสวยเต้นสวยคุณประกอบคุณแม็กก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผมโดยรางวัลนะครับผมจะมีห้ารางวัลนะครับผมสำหรับคนที่เต้นได้เตะตาเรามากที่สุดนะครับผมครูแม็กจะแจกเป็นรางวัลเรียนเต้นฟรีที่ Max Dance Studio คนละ หนึ่งพัน บาท ห้ารางวัลนะครับผมมีแค่ห้าท่านที่เตะตาของเราจริงๆนะผมรางวัลละ หนึ่งพัน บาทจับฉลากครับผมมาเรียนที่นี่ไม่ใช่จับฉลากสิคนที่เต้นดีที่สุดเราจะเลือกแค่ห้าท่านเท่านั้นนะครับผมอ่ะยังไงก็ตามนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ติดตามนะครับผมใครที่ชอบใครที่อยากจะให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมอยากจะให้คุณแม็กซ์สอนเพลงอะไรอยากจะให้เต้น cover เพลงอะไรอยากจะให้ react เพลงอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจัดให้เลยเราเนี้ยช่วงนี้เราอยากจะว่างมากเลยอยากจะทำให้ทุกคนได้ดูเลยว่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตาม Max Dance Studio มาเสมอนะครับผมหวังว่า อี พี ถัดๆไปเนี่ยทุกคนก็จะจะติดตามแบบนี้อยู่นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้ว